ระหว่างการรบพุ่งกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งในประเทศพม่าเนี่ยกลับมีการเซ็นสัญญา เช่าพื้นที่กันวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม เก้าสิบเก้า ปีครับ รัฐฉานเหนือหรือเมืองล่าเสี้ยว คือหัวใจสำคัญที่จีนต้องมีอิทธิพลและยึดได้ได้พม่าเกิดความวุ่นวายตอนนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับที่จะตอบว่าจีนอยู่เบื้องหลังทั้งหมด ดีบีซัวเถาสวัสดีครับ การรบในพม่ายังไม่ยุติ ยืดยื้อยืดเยื้อยาวนานไม่ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นมานะครับตอนนี้ ระหว่างการรบพุ่งกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งในประเทศพม่าเนี่ยกลับมีการเซ็นสัญญา เช่าพื้นที่กันวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสาม เก้าสิบเก้า ปีครับท่าเรือจอกพยูนจอกพยูนภาษาพม่าเจ้าผิวภาษาจีนผมขออนุญาตเรียกเจ้าผิวง่ายดีท่าเรือเจ้าผิวนี่เป็นท่าเรือที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งสำหรับจีนเพราะว่าเป็นเส้นทางการทำบิวมาคอริดอร์นะฮะ ฝั่งรัฐยะไข่ส่วนหนึ่งโครงการเศรษฐกิจระเบียงเศรษฐกิจจีนเมียนมานะฮะเป็นเส้นทางสายไหมที่ขยายโครงการรับแก๊สธรรมชาติจากอ่าวเบงกอลแล้วก็น้ำมันจากตะวันออกกลางเข้าสู่ประเทศจีนนะครับการเซ็นสัญญาเนี่ยเป็นสัญญาที่ท่ามกลางการรบนะครับทำไมต้องทำตอนนี้ ทำไมต้องรีบร้อนทำขนาดนั้นเพราะเหตุผลก็คือว่าการรบในรัฐยะไข่อารากันยังอยู่ในระหว่างการต่อสู้อัน ยืดเยื้อนะฮะและวิกฤตนะฮะฉะนั้นรัฐยะไข่ก็ยังไม่แน่นะครับใครจะเป็นคนปกครองรัฐบาลทหารพม่าก็ถือโอกาสความชุลมุนวุ่นวายเนี่ยเซ็นสัญญาที่เนปิดอว์เลยครับให้จีนเช่า เก้าสิบเก้า ปีเขตเศรษฐกิจจอกพยูนเป็นจุดสิ้นสุดของโครงการรถไฟจีนเมียนมาโดยมีคลังน้ำมันฐานเชื่อมโยงท่อแก๊สธรรมชาติขนาด สามแสน ตันโครงการส่งน้ำมันลำเลียงตามท่อ สี่แสน บาร์เรลนะฮะจากตะวันออกกลางและแอฟริกาไปยังประเทศจีนจีนเริ่มลงทุนในพม่าอีกครั้งหนึ่งด้วยความมั่นใจนะฮะว่าจะสามารถยุติสงครามในพม่าได้ในความเร็วทำไมเขามั่นใจขนาดนั้นครับเขตจอกผิวเป็นพื้นที่ที่รัฐบาลทหารพม่าเนี่ยวางแผนให้เป็นท่าเรือน้ำลึกนะฮะโดยลงทุนทั้งหมด เจ็ดพันสามร้อย ล้านดอลลาร์เหรียญดอลลาร์รอบๆพื้นที่เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับมีจีนลงทุน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พม่าลงทุน สามสิบเปอร์เซ็นต์ พม่าลงทุนคงไม่ใช่เงินหรอกครับคงใช้ที่ดินนะครับเป็นการลงทุนเงินทั้งหมดก็มาจากจีน เจ็ดพันสามร้อย พันล้านดอลลาร์ครับการที่กองทัพอเมริกันเลือกโจมตีเขตทหารเขตฐานทัพเรือของพม่าเนี่ยที่เรียกว่าท่าเรือธัญวดีเนี่ยในเขตจอกผิวเนี่ยเพราะเรื่องนี้แหละครับมันเป็นความสำคัญอย่างยิ่งในเรื่องของยุทธศาสตร์ในการยึดครองท่าเรือจอกพยูนเพราะว่า อยู่ในเขตยะไข่และเป็นท่าเรือที่ทำเงินมหาศาลแน่นอนในอนาคตนะครับการโจมตีพื้นที่ที่มีการก่อสร้างท่าเรือจอกผิวเนี่ยเป็นสิ่งที่ ทหารอารักันกำลังต่อสู้กันอยู่นะครับที่เมืองลามวลีเกาะมาเดนะฮะจุดสนใจที่เป็นจุดที่บริษัทอองเปงโซนครับของลูกชายมินออนไลน์ลงทุนทำธุรกิจอยู่ที่นั่นด้วยนะครับพื้นที่การสร้างทางท่าเรือเนี่ยมันจะมีการพัฒนาพื้นที่ให้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษด้วยนะครับโดยจีนลงทุนทั้งหมดนะฮะเราจะเห็นว่าอารากันโจมตีฐานทหารพม่าเนี่ยสามารถยึดฐานที่มั่นได้เรียบร้อยแล้วนะครับทหารพม่าสองร้อยนายได้วางอาวุธยอมจำนนนะครับที่เมืองมักอูครับเมืองมักอูนี่อยู่ข้างๆเมืองจอกพยุนนะครับแล้วก็มี การเผด็จศึกไปแล้วหนึ่งเมืองนะครับแล้วก็จะโจมตีต่อมาที่เกาะหรือเมืองลามบลีครับที่เกาะมาเดนะฮะก็กำลังรอกันอยู่ว่าจะสามารถยึดเมืองได้เมื่อไหร่นะครับ หลังจากที่ต่อสู้กันมาหลายเดือนครับก็ยังไม่สามารถพิชิตศึกได้ในเขตเอรากันเขตของรัฐยะไข่นะครับตัวนี้ก็เป็นโจทย์ข้อหนึ่งครับที่เราก็มามองว่าแนวรบด้านตะวันตกนะคือรัฐยะไข่รัฐชินเนี่ยรัฐชินนี่เรียบร้อยหมดแล้วครับโดนยึดไปหมดแล้วรัฐยะไข่ยึดได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยังยึดไม่ได้ครับก็คือในเขตของจอกพยูนนี่แหละครับเพราะว่าฐานที่มั่นของทหารพม่าก็ยังมั่นคงแข็งแรงอยู่ที่นี่เพราะเป็นเขตเศรษฐกิจที่พม่าจะต้องคุมไว้นะฮะเพื่อเป็นการต่อรองกับจีนครับส่วน โซนที่เรียกว่าโซนตะวันออกที่ติดกับชายแดนจีนเนี่ยโดยเฉพาะเมืองที่เรียกว่าเมืองลาวกายเนี่ยขอสรุปนิดนึงครับเพื่อให้ทุกท่านเข้าใจทั้งหมดเลยนะตั้งแต่ต้นจนจบของเขตโกกั้ง หรือเมืองลาวกายเนี่ยเพราะเราถือว่าการรบที่เมืองลาวกายเสร็จสมบูรณ์แล้ว จบสิ้นการยึดครองเป็นที่เรียบร้อยสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะสงครามในเขตโกกั้งเนี่ยเราพูดถึงล่าสุดตอนเนี้ย ยึดเมืองลาวกายเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าเราย้อนอดีตไปถึงนู่นเลยครับเจ็ดสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสนธิสัญญาปางหลงทหารเมียนมาที่เคยทำไว้กับชนกลุ่มน้อยในรัฐอื่นๆในเมียนมานะครับเพื่อมาเอาพื้นที่ตรงนี้แหละครับเขตอพยพของชาวจีนฮั่นตั้งแต่สมัยปลายราชวงศ์หมิงที่เรียกว่าชาวโกกั้งนี่แหละครับเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่ราชวงศ์ชิงหรือเจียงไคเชกหรือก๊กมินตั๋งเนี่ยได้ทำสัญญาไว้กับอังกฤษเป็นขั้นเป็นตอนนะครับว่าทำไมเขตโกกั้งซึ่งเป็นคนเขตคนฮั่นคนจีนอาศัยอยู่ถึงไปอยู่ในพม่าได้มันเป็นหมากตัวหนึ่งที่อังกฤษวางไว้ตั้งแต่สมัยราชวงศ์ชิงและต่อเนื่องมาตั้งสมัยก๊กมินตั๋งก็คือว่า มันเป็นหน้าด่านที่สำคัญในการป้องกันประเทศพม่าครับนะฮะแล้วก็เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่จะสามารถ รักษารัฐฉานเหนือได้จะดูแผนที่เราก็จะรู้เลยนะฮะว่าหลังอิงภูเขาครับและเมืองนี้เป็นเมืองหน้าด่านครับในการรับศึกจากจีนครับฉะนั้นจีนก็มีความคิดเดียวกันนะครับว่าจะต้องเอาเมืองนี้ให้ได้มาอยู่ในเขตอิทธิพลของตัวเองไม่งั้นเขาก็ยังไม่สามารถควบคุมเขตรัฐฉานตอนเหนือได้อันนี้เป็นสิ่งที่ชาวอังกฤษเขาทำแผนที่เก่งครับสมัยอดีตเขารู้ว่าภูเขาอยู่ตรงไหนแม่น้ำอยู่ตรงไหนนะครับเวลาเขาไปเจรจากับราชวงศ์ชิงเนี่ยเขาก็เลยดักเอาเมืองนี้ไปด้วยเพื่อให้เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการป้องกันเมือง ในเขตรัฐฉานตอนเหนือ อันนี้คนจีนไม่รู้ครับ ราชวงศ์ชิงไม่สนใจครับ เพราะในช่วงนั้นราชวงศ์ชิงในปี หนึ่งเก้าศูนย์แปด เนี่ยค่อนข้างอ่อนแอมากนะครับ การแบ่งเขตแดนระหว่างราชวงศ์ชิงกับรัฐฉานเนี่ยทำโดยที่อังกฤษเป็นคนกำหนดทุกอย่างครับ อังกฤษก็เลยขีดเส้นเอาเขตโกกั้งนี้เข้ามาด้วยนะครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผิดพลาดเป็นอย่างยิ่งในอดีตนะครับ แต่ว่าก็แก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือมันมือเขตแดนที่อยู่ในรัฐฉานของพม่า แต่ตอนนี้ประเทศจีนกลับมายิ่งใหญ่เรืองอำนาจ ก็กลับมาแก้ไขความผิดพลาดในอดีตครับ โดยการเข้ามามีอิทธิพลนะฮะในเขตโกกั้งให้เป็นพื้นที่อิสระเป็นรัฐรัฐกันชน ที่จะจีนจะใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ในการที่จะมีอิทธิพลต่อรัฐฉานเหนือ การที่มีอิทธิพลต่อรัฐฉานเหนือก็คือมีอิทธิพลต่อรัฐฉานทั้งหมด การมีอิทธิพลต่อรัฐฉานทั้งหมดก็คือสามารถควบคุมเส้นทางการคมนาคมที่เรียกว่าบิวมาโรดโดยผ่านเมืองล่าเสี้ยวเมืองเอกเมืองสำคัญที่สุดของถนนบิวมาโรดครับ ถ้าทุกคนเข้าใจหลักยุทธศาสตร์ของการคมนาคมโลจิสติกในถนนบิวมาโรดจะรู้ว่ารัฐฉานเหนือหรือเมืองล่าเสี้ยว คือหัวใจสำคัญที่จีนต้องมีอิทธิพลและยึดได้ได้ ยึดนี่ไม่ได้หมายความว่ายึดในเป็นพื้นที่นะ ยึดในการที่ใช้คนกลุ่มน้อยนะครับ ที่เรียกว่าโกกั้ง หรือเรียกว่าปาลอง หรือจะเรียกว่าว้าก็ได้ครับ พวกนี้อยู่ในกลุ่มอิทธิพลของคนจีนทั้งนั้นนะครับ มาปกครองครับ เป็นผู้ปกครองครับ เส้นทางบิวมาโรดวิธีการที่เขาทำก็คือเจรจาครับกับทหารพม่าให้ยกทัพออกไปจากเขตอิทธิพลของจีนให้หมดครับ เราจะมามองสิ่งที่เรียกว่าในอดีตเนี่ยเมียนมาได้เอกราชคืนจากอังกฤษ เมียนมาก็ได้พยายามที่จะชิงพื้นที่นี้ครับจากอิทธิพลจีนนะฮะโดยเริ่มต้นตั้งแต่สมัยปี สองห้าห้าสอง ครับในช่วงนั้นจีนมีอิทธิพลอย่างยิ่งนะฮะกับเขตโกกั้งจนรัฐบาลทหารพม่าโดยมินอองไลน์นี่แหละครับเป็นแม่ทัพใหญ่ในการมาปกครองรัฐฉานเหนือ และได้ทำปฏิบัติการหนึ่งที่เรียกว่าปฏิบัติการยึดคืนเขตโกกั้งจากอิทธิพลจีนครับ ตอนนั้นผู้นำของโกกั้งคือนายเผิงเจอเซินครับ เผิงเจอเซินโดนบีบบังคับจากกองทัพพม่าในการที่จะแปรพักครับให้มาอยู่กับพม่าโดยตั้งเขาเป็น จี พี เอฟ ครับเป็นการ์ด Border Guard บี จี เอฟ คือ Border Guard และอยู่ได้ใต้การปกครองบัญชาการของกองทัพพม่า เผิงจาเซินปฏิเสธครับว่าโกกั้งคือเขตปกครองตัวเองอิสระจะไม่ขึ้นกับกองทัพพม่าโดยสิ้นเชิงครับ กองทัพพม่าก็เลยใช้วิธีซื้อตัวครับ ต้องการให้โกกั้งมาอยู่ในเขตอิทธิพลของกองทัพพม่าซื้อตัวในไปสัวเฉิง ซึ่งเป็นรองผู้นำของโกกั้งนี่แหละครับ มาเป็นพวกตัวเองครับ และสี่ตระกูลดังครับ มีหลายตระกูลครับที่เป็นลูกน้องของนายไปสัวเฉิง ก็เข้ามาอยู่ในความอารักขาของกองทัพพม่า แล้วแปรพักครับ มาเป็น บี จี เอฟ Bodyguard Force ครับ อยู่ในการบัญชาการของทัพพม่าและขับไล่ในเผิงเจียเซินออกจากพื้นที่มีการต่อสู้แย่งชิงอำนาจกันครับ จนสำเร็จครับ เผิงเจียเซินก็หนีไปอยู่ที่คุนหมิงครับ จนเสียชีวิตลงนะครับ และลูกชายเขาคือเผิงเต๋อเยินได้ก่อตั้งองค์กรที่เรียกว่า เอ็ม เอ็น ดี ดี เอ ครับ เอ็ม เอ็น ดี เอ เนี่ยก็คือกองกำลังโกกั้งใหม่ครับ ที่ก่อตั้งในโดยในเผิงเจียเซินและมอบหมายให้ในเผิงเต๋อเยินลูกชายครับมาเป็นผู้นำแทน ในการรวมกับกลุ่มพันธมิตรปะลองอารากันครับประทำปฏิบัติการ หนึ่งศูนย์สองเจ็ด ขึ้นมา เพื่อมีเป้าหมายยึดคืนเขตโกกั้งที่โดนยึดไป โดยมีนอองไลน์ในสมัย เก้า ปีที่แล้วนะฮะวัตถุประสงค์คือยึดคืนพื้นที่อันที่หนึ่งอันที่สองคือต้องการปราบปรามกองคอเซ็นเตอร์จีนเทาที่มีสี่ตระกูลดังอยู่เบื้องหลังสำเร็จบรรลุตามเป้าหมายครับมีการจับตัวพวกกลุ่มตระกูลหมิงครับได้สำเร็จแต่สี่ตระกูลดังที่เราว่าเมื่อสักครู่นี้ยังหลบหนีอยู่ครับยังจับไม่ได้ครับ เอ็ม เอ็น ดี เอ เอ ยึดพื้นที่โกกั้งได้หมดแล้วนะฮะประกาศให้ชาวต่างชาติอพยพไปให้หมดครับสี่ตระกูลดังหนีไปนะฮะทหารเมียนมาใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดครับมาทิ้งระเบิดเมืองโกกั้งจนเสียหายนะครับการรบยังยืดเยื้ออยู่นะครับจนกระทั่งวันที่สี่มกราคม เอ็ม เอ็น ดี เอ เอ ได้ยึดเมืองโกกั้งได้สำเร็จฐานที่มั่นสองแห่งสุดท้ายได้ถูกตีแตกคนสี่ตระกูลดังหายไปการสู้รบครั้งสุดท้ายทหารเมียนมานายพลจัตวาทุนทุนหน่วยหมื่นครับทุนทุนหมื่นนี่ก็เลย ออกมายอมแพ้ ทหาร สองพัน คนครับอพยพออกจากพื้นที่ไปที่เมืองลาเซียวแล้วส่งมอบ พื้นที่คืนให้กับ ทหารโกกั้งใหม่หรือ เอ็ม เอ็น ดี เอ เอ เป็นการยุติปฏิบัติการ หนึ่งศูนย์สองเจ็ด ทำให้ บี จี เอฟ Bodyguard Force ที่ตั้งโดยทหารเมียนมาเนี่ยสลายตัวครับมีการจับกุมคนมากมายนะครับมีการทำลายฐานที่มั่นสามร้อยกว่าแห่ง ที่มี ความสงสัยว่าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ มีคนจับกุมผู้เกี่ยวข้องกับคอลเซ็นเตอร์ สี่หมื่น คนนะครับนายผลเตเรนบอกว่า แก๊งคอลเซ็นเตอร์นี้ทำลายเศรษฐกิจย่อยยับกว่าร้อยล้านหยวนก่ออาชญากรรมต่อคนเป็นแสนนะฮะตอนนี้โกกั้งเป็นอิสระและเป็นเอกเทศปกครองตนเองไม่อยู่ในการปกครองของเมียนมาต่อไปกลุ่มโกกั้ง เราจะร่วมมือกับกลุ่มปลดปล่อยแห่งชาติตาอัง และก็อารากัน จะทำการลุกคืบหน้าต่อไปเพื่อยึดเมืองลาเซียวอันนี้ทำความเข้าใจเมืองลาเซียวที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้นะครับเมืองเมืองสำคัญยิ่งใหญ่มากในเขตรัฐฉานเหนือเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในเขตรัฐฉานเหนือที่เราพูดกันเมื่อกี้เนี่ยว่าสำเร็จสำเร็จแล้วคือเมืองโกกั้งเมืองชายแดนครับถ้าเปรียบเทียบกับประเทศไทยเนี่ยลาวเซียวคือเชียงใหม่โกกั้งคืออำเภอแม่สายครับ มันเล็กขนาดนั้นเลยครับแล้วยังมีเมืองแสนหวีนะฮะ ยังมีมูเจลุยลี่พวกนี้โดนยึดไปหมดแล้วเหลือเฉพาะเมืองลาว ล่าเซียวซึ่งเป็นเมืองใหญ่ที่สุดของรัฐฉานเหนือเนี่ยถ้ายึดเมืองล่าเซียวได้คือการปกครองรัฐฉานเหนือได้ทั้งหมดนะฮะปฏิบัติการหนึ่งศูนย์สองเจ็ดจะชี้เป็นชี้ตายกองทัพพม่าที่เมืองล่าเซียวนี้คราวนี้เรามามองว่ากองทัพเมืองล่าเซียวเนี่ยวันที่เก้ามกราคมเนี่ยการอพยพทหารพม่าออกจากเมืองลาวกายทั้งหมดเนี่ยก็ยังมีการส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดนะครับมาทิ้งระเบิดอยู่นะครับที่เขตตงเฉินในเมืองลาวกายนะคือหมายว่าพม่ายังมีการทิ้งบอมครับเหมือนกับว่าแก้แค้นนะครับถึงทหารจะออกไปหมดแล้วก็ยังทิ้งบอมอยู่ครับเอามาแก้แค้นในเมืองลาวกายทำให้บ้านเรือนเสียหายเป็นจำนวนมากนะครับมีหลุมระเบิดถึงสิบสี่จุดมีประชาชนได้รับบาดเจ็บนะครับแต่ยังไม่มีใครตายนะครับ กองกำลัง พวกนี้เนี่ยครับก็ยึดครองเมืองลาวกายไว้ก็ต้องพยายามระวังการทิ้งระเบิดนะครับวันที่เจ็ดมกราคมครับกองกำลัง พี ดี เอฟ หลายท่านนี้อาจจะต้องเข้าใจนะครับ People Defense Force ก็คือกองกำลังอีกกองกำลังหนึ่งที่เป็นกองกำลังทหารพม่านะที่ไม่ใช่กองทัพพม่าเรียกว่ากลุ่มต่อต้านพม่าดีกว่ากองทัพพม่าดีกว่า สี่ห้าหมื่นคนที่มีที่มั่นอยู่ที่หมู่บ้านตังปอนะครับคือ พี ดี เอฟ นี่เป็นทหารพม่าเชื้อสายพม่านะครับที่ต่อต้านกองทัพมีการรบที่ไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่นะได้สูญเสียที่มั่นครับคือทหารชาติพันธุ์นี่ลุกคืบหน้าไปเรื่อยๆนะครับทหาร พี ดี เอฟ สูญเสียที่มั่นครับไม่สามารถสู้กับกองทัพพม่าได้นะฮะก็เป็นการโจทย์กันกันว่าผลงานไม่เข้าตาครับไม่มีความเก่งในการสู้รบเทียบเข้ากับชาติพันธุ์ครับการสู้รบไม่แข็งแกร่งกองทัพ พี ดี เอฟ ก็ยังเป็นกองทัพที่ยังไม่สามารถจะเอาชนะศึกได้นะฮะอันนี้การมีการพูดถึงนะครับและอีกอย่างหนึ่งครับเมื่อวันที่เก้ามกราคมที่ผ่านมารัฐยะไข่รัฐชินนะฮะฐานที่มั่นเทาอีเฉินครับกองทัพพม่าก็แพ้อีกแล้วครับได้วางอาวุธนะยอมจำนนต่อกองทัพอารากันกองทัพอารากันเป็นกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่ชาติพันธุ์นะครับกองทัพยะไข่เนี่ยได้ชื่นชื่อลือชามานานแล้วครับว่ามีความรบมีความแข็งแกร่งในการรบนะฮะ ฉะนั้นเขาก็เลยสามารถเอาชนะศึกได้ตลอดเวลานะครับการต่อสู้ในพม่ายังมีทุกวันครับเสียชีวิตกันเยอะแยะมากมายนะครับเป็นพันๆหมื่นๆจุดนะครับคือมันมีการรบเล็กๆน้อยๆเต็มไปหมดเลยทุกหัวระแหงนี่เป็นเขาเรียกว่าเหมือนกับสงครามคอมมิวนิสต์อะทุกจุดในป่า ทำเขาลำเนาไพรหรือเมืองชายแดนก็ยังมีการรบกันอยู่นะครับกองกำลังพันธมิตรสามพี่น้องเนี่ย ยึดได้สิบหกเมืองนะครับแล้วก็ยังยึดได้เมืองมูบังนะฮะโดยกองพลกองพลน้อยที่หกร้อยสิบเอ็ดตอนนี้ทุกคนก็รวมตัวกันครับเป็นกองกำลังที่เรียกว่ากองกำลังสามพี่น้องตอนนี้กองกำลังโกกั้งมีประมาณ ห้าพัน คนนะกองกำลังตะอังมีประมาณ สามพัน คนกองกำลัง อารากันมีประมาณ ห้าพัน คนรวมแล้วทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพัน คนแล้วก็มีอาวุธครับที่ยึดจากกองทัพพม่าได้ไม่ว่าอาวุธหนักอาวุธเบานะฮะตอนนี้รวมตัวกันแล้วครับ เพื่อทำอะไรครับเพื่อจะทำการรบครั้งสุดท้ายในการยึดเมืองล่าเสี้ยวครับเมืองล่าเสี้ยวเนี่ย ยึดที่มั่นเป็นฐานที่มั่นโดยกองทัพพม่าที่มีทหารปกครองเมืองอยู่ หนึ่งหมื่นหกพัน คนมีกองกำลังติดอาวุธถึงยี่สิบกว่ากองพันนะฮะและอยู่ปกครองในเมืองอยู่เป็นฐานที่มั่นสุดท้ายในรัฐฉานเหนือครับฉะนั้นการที่ปฏิบัติการหนึ่งศูนย์สองเจ็ดจะจบลงได้ต่อเมื่อกองกำลังสามพี่น้องสามารถจะยึดเมืองล่าเสี้ยวซึ่งเป็นเมืองเอกเมืองสำคัญและเป็นเมืองโลจิสติกสำคัญเป็นอย่างยิ่งในการ ดูแลครอบคลุมรัฐฉานเหนือ โดยเฉพาะในการที่จะ ค้าขายชายแดนกับจีนทุกอย่างต้องผ่านเมืองล่าเสี้ยวครับเพราะเมืองล่าเสี้ยวคือเมืองสำคัญที่สุดของรัฐฉานเหนือครับคราวนี้กองกำลังพันธมิตรที่ต้องการยึดเมืองล่าเสี้ยวที่เป็นเมืองใหญ่สุดในรัฐฉานที่เป็นศูนย์กลางการกระจายตัวสินค้าเป็นจุดเริ่มต้นของทางหลวงเป็นเมืองที่แลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างจีนอินเดียเอเชียตะวันออกเฉียงใต้การทำเดินการการเดินทางต่างๆจะสะดวกมากขึ้นถ้ายึดเมืองนี้ได้สำเร็จชาติพันธุ์ต้องขับไล่พม่าออกจากรัฐฉานเหนือให้หมดโดยปฏิการหนึ่งศูนย์สอง สองเจ็ด จุดสุดท้ายจุดไคลแม็กซ์จุดสำคัญคือเมืองล่าเสี้ยวครับฉะนั้นการที่จะยึดเมืองล่าเสี้ยวได้หรือไม่เรามาติดตามอันต่อไปคือยุทธศาสตร์การรบที่เมืองล่าเสี้ยวจะเป็นตัวชี้เป็นชี้ตายของกองทัพพม่าในรัฐฉานเหนือตอนนี้เรามามองสิ่งที่เกิดขึ้นในบริบทของอาเซียนนะฮะในการแก้วิกฤตพม่าเนี่ยพม่าไม่ได้ทำตามฉันทานุมัติหรือข้อเรียกร้องจากอาเซียนห้าข้อเลยแม้แต่ข้อเดียวในสองปีที่ผ่านมาอินโดนีเซียไม่สามารถจะดำเนินการกดดันทหารพม่าให้ทำตามฉันทานุมัติเลยไม่ได้เลยแม้แต่ข้อเดียวนะครับการประชุมกับทหารพม่าถึงสองร้อยหกสิบห้าครั้งไม่มีความหมายอะไรเลยที่เกิดขึ้นในสองปีที่ผ่านมานะครับกลไกของอาเซียนในแก้การแก้ปัญหาพม่าตอนนี้ได้เปลี่ยนคนแล้วจากอินโดนีเซียก็กลายเป็นประเทศลาวซึ่งเป็นประธานอาเซียนในปีนี้สองห้าหกเจ็ดเนี้ยก็เลยมีการร่วมมือกันนะครับว่าลาวอินโดนีเซียและมาเลเซียจะจับมือร่วมกันแก้ปัญหาโดยการส่งตัวแทนของอาเซียนซึ่งเป็นคนลาวนะครับในฐานะประธานอาเซียนเข้าไปเจรจากับตักมาดอของกองทัพพม่าเพื่อให้ผู้แทนพิเศษของอาเซียนเนี่ยพบกับนางองซานซูจีครับแล้วก็มีการเจรจาการแก้ปัญหารับฟังเสียงทุกสายโดยเฉพาะกองกำลังจากชาติพันธุ์สิบกลุ่มนะฮะก็จะมีการเจรจากับตัวแทนพิเศษจากอาเซียนเพื่อเป็นคนกลางในการแก้ไขปัญหาอาเซียนพม่านะฮะในครั้งนี้เราจะมองเห็นว่า จีนมีผลประโยชน์เป็นอย่างยิ่งทำไมต้องเซ็นสัญญาเช่าท่าเรือ เก้าสิบเก้า ปีในช่วงนี้นะยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมาเซ็นสัญญาไปเรียบร้อยแล้วทำไมกองทัพอารากันต้องมาโจมตีเกาะมาลีซึ่งอยู่ข้างๆกับท่าเรือเจ้าผิวไปตอนนี้ ทุกอย่างมันคล้องสอดคล้องคล้องจองกันว่าทุกคนที่ทำเกี่ยวข้องเนี่ยทำเพื่อผลประโยชน์ โดยเฉพาะจีนนะฮะต้องการควบคุมเส้นทางถนนสายพม่านี่ให้ได้จากมูเจลุยลี่ถึงท่าเรือเจ้าผิวเนี่ยระยะทางประมาณ หนึ่งพัน กิโลเนี่ยต้องอยู่ในเขตอิทธิพลการดูแลของจีนเพื่อเป็นการการันตีความมั่นคงในการทำธุรกิจแล้วก็ดูแลเส้นทางคมนาคมโลจิสติกที่เรียกว่าบิลมาโรดในการที่จะทำให้ประเทศจีนมีความมั่นคงทางด้านพลังงาน นะฮะการมั่นคงทางด้านเส้นทางสายไหมใหม่มันเป็นหนึ่งในส่วนหนึ่งในโครงการ บี ไอ ของจีนนะครับที่ได้เริ่มต้นมาสิบปีละคราวนี้สิ่งที่จีนมาผลักดันพม่าในตอนนี้ก็คิดว่ากองทัพพม่าเนี่ยไม่สามารถดูแลเส้นทางการคมนาคมตรงนี้ได้เขาก็เลยเปลี่ยนการสนับสนุนมาที่ชาติพันธุ์นะฮะให้ชาติพันธุ์มีส่วนร่วมในการดูแลความมั่นคงในเส้นทางบิลมาโรดนี้เพื่อจีนจะได้รับผลประโยชน์อย่างเต็มที่นะฮะอันนี้เป็นสูตรแน่นอนแล้วครับที่รัฐบาลจีนกำหนดไว้ว่าจะต้องทำให้สำเร็จคือรัฐบาลจีนมีข้อดีอย่างหนึ่งเขาทำงานโดยเป้าหมายครับแล้วเป้าหมายเขามีเวลาครับถ้าเวลาถึงเวลาแล้วมันยังทำไม่ได้เนี่ยเขาจะกดดันอย่างรุนแรงครับเพื่อให้ผลงานตามเป้าหมายที่ตกลงไว้หรือเป้าหมายที่วางไว้ให้สำเร็จนะฮะฉะนั้นการที่พม่า เกิดความวุ่นวายตอนนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับที่จะตอบว่าจีนอยู่เบื้องหลังทั้งหมด ในความเห็นของผมนะครับพม่าไม่มีทางวุ่นวายขนาดนี้ได้ถ้าจีนไม่อยู่เบื้องหลัง ชาติพันธุ์จะเอากำลังที่ไหนมาชาติพันธุ์จะต้องมีการสนับสนุนจากจีนครับและอีกคนหนึ่งครับที่ผมคิดว่ามีบทบาทเป็นอย่างยิ่งคืออเมริกันผมก็เชื่อว่าในส่วนของอเมริกันก็ให้การสนับสนุนของของ พี ดี เอฟ ก็คือ เอ็น ยู จี พี ดี เอฟ ก็คือกองกำลังต่อต้านกองทัพพม่าที่เป็นสายของพม่าเองนะฮะตัวนี้ก็มีส่วนเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับการสนับสนุนจากตะวันตกโดยอเมริกันซึ่งได้ส่งความช่วยเหลือทางยุทธปัจจัยอาวุธยุทโธปกรณ์การฝึกอบรมนะฮะเข้าสู่พม่าโดยผ่านชาติพันธุ์ชนกลุ่มน้อยด้วยและผ่าน พี ดี เอฟ ชนพม่าด้วยนะฮะซึ่งอเมริกันเนี่ยยอมไม่ได้หรอกครับที่จะให้จีนมีบทบาทอิทธิพลอยู่คนเดียวในประเทศพม่าดังนั้นพม่าจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยสองส่วนสองขั้วขั้วจีนขั้วสหรัฐจะต้องแข่งขันแย่งชิงกันต่อไปว่าใครจะมามีอิทธิพลเหนือรัฐบาลพม่าในอนาคตได้มันก็ไม่แน่เสมอไปครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่ารัฐบาลองซานซูจีหรือ เอ็น ยู จี เนี่ยมีสายสัมพันธ์กับตะวันตกเป็นอย่างยิ่งแต่ก็มีสายสัมพันธ์กับจีนอย่างแนบแน่นเพราะพม่ารู้ดีว่าถ้าไม่มีจีนพม่าอยู่ไม่รอดครับสหรัฐก็ไม่ใช่ประเทศที่ไว้ใจได้หรือพึ่งพิงได้นะครับฉะนั้นการที่จะเกิดความขัดแย้งระหว่างมหาอำนาจในพม่าก็ยังจะเกิดขึ้นอีกต่อไปนะครับถึงต่อให้รัฐบาลมีออนไลน์เลิก แพ้ถอยทัพปฏิรูปเปลี่ยนแปลงผู้นำคนใหม่ขึ้นมาอิทธิพลจีนพม่าอิทธิพลสหรัฐพม่าก็ยังต่อสู้กันต่อไปครับยังไม่ง่ายครับสำหรับประเทศพม่าที่จะลง landing แบบนิ่มๆนวลๆ หรืออาจจะ crash พังทลายไปเป็นชิ้นๆก็ได้ครับเครื่องบินลำที่เรียกว่าประเทศพม่ายังมีความเสี่ยงที่จะลง landing แบบไหนที่จะเจ็บน้อยที่สุดครับ วันนี้ก็ คงได้ประมาณนี้เพราะข่าวสารมีแค่นี้ครับติดตามต่อไปครับพม่าในวังวนการต่อรบต่อสู้ยืดเยื้อยาวนาน ยังไม่ยุติง่ายๆขอบคุณครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจ และรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร